นักชกบราซิลกุนขแมร์โพสต์เปิดรับบริจาค พร้อมตัดพ้อถูกมวยไทยกลั่นแกล้ง ยืนยันจะต่อสู้สานฝันให้เป็นจริง สวัสดีครับสำหรับในวันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวจากทางกัมพูชานะครับ พร้อมมีความคิดเห็นชาวกัมพูชามาเล่าทุกคนได้รับชมรับฟังกันนะครับ เทียโกเทเซรานะครับนักชกบราซิลที่ถูกริบแชมป์จากองค์กรมวยไทยโลก หรือ WMO เนื่องจากมีพฤติกรรมที่ทำให้มวยไทยเสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับและไม่มีน้ำใจนักกีฬา ยุยงให้เกิดความเกลียดชังนะครับ กระทั่งเทียโก้นะครับได้ไปหากินในกัมพูชาและได้เป็นไอดอลกุนขแมร์นะครับ และล่าสุดนะครับเทียโก้เทเซรานะครับได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัว โดยโพสต์ภาพค่ายมวยที่เกาะสมุยประเทศไทย ซึ่งถูกลบออกจาก Google Map นะครับพร้อมข้อความร่ายยาว ระบุว่าหลายคนถามฉันว่าพวกเขาสนับสนุนฉันที่นี่ได้อย่างไรสำหรับการสนับสนุนหรือความร่วมมือใดๆ โปรดติดต่อฉันทางอีเมลของฉัน และสนับสนุนทางบัญชีธนาคาร และก็เทียโก้นะครับก็ได้แปะเลขบัญชีให้แฟนๆกุนขแมร์ได้โอนนะครับ ซึ่งเขานะครับยังกล่าวต่อไปอีกนะครับว่าเมื่อฉันอายุ 20 ปี ฉันมาใช้ชีวิตในประเทศไทย มอบกายและใจให้ตัวเอง เพื่อวันหนึ่งจะได้ช่วยเหลือครอบครัว และหลังจากนั้นเกือบ 10 ปี ฉันก็ได้ตระหนักถึงความฝันที่จะมีค่ายมวยในไทย ที่ฉันสามารถช่วยครอบครัวได้ สิ่งต่างๆเป็นไปได้ด้วยดีที่นี่มันทำกำไรได้ และฉันก็ตกหลุมรักกัมพูชา ในวัฒนธรรมและผู้คน และความรักที่มีอยู่ที่นี่ และฉันก็ไปต่อสู้เพื่อชิงตำแหน่งแชมป์โลกที่เป็นตัวแทนของกัมพูชา และฉันก็เป็นแชมป์โลกในระดับสูง และฉันมีความสุขมาก ฉันมีความสุขที่ได้สร้างชื่อเสียงให้ชาวกัมพูชา แต่ WMO ของไทยถอดชื่อของผมออก รวมทั้งค่ายมวยของผม ถูกลบชื่อบนอินเทอร์เน็ต และในทุกช่องทาง มันเป็นการลงทุนที่สูญเปล่าไปครึ่งล้านดอลลาร์ นั่นคือการเสียสละของฉัน แต่ฉันจะไม่หยุดจนกว่าฉันจะทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับแม่ และครอบครัวของฉันในบราซิล เพื่อให้พวกเขามีชีวิตที่ดีขึ้น ฉันออกจากบราซิลตอนอายุ 20 ปี วันนี้อายุ 34 ปี และสักวันความฝันของฉันจะเป็นความจริง หลังจากเรื่องราวดังกล่าวของเทียโก้นะครับ ก็ได้มีชาวกัมพูชาจำนวนมากเลยนะครับ ที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องราวนี้นะครับ อย่างเช่นคนนี้นะครับแสดงความคิดเห็นว่า ฉันหวังว่าครอบครัวของคุณจะยืนหยัดเคียงข้างคุณ พวกเขาเคารพการเลือกที่ถูกต้องของคุณ กับผู้คนที่ใช่และถูกเวลา ถ้าคุณยังคงยืนหยัดกับทางเลือกเดิมของคุณ สุดท้ายคุณจะต้องเจอปัญหานี้อย่างแน่นอน นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่นักมวยต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์เช่นนี้ ซึ่งท่านต่อไปนะครับก็แสดงความคิดเห็นว่าอย่ายอมแพ้พี่ชาย ถ้าคุณรักและเคารพคุณขแมร์ ชาวกัมพูชาก็เคารพคุณเช่นกันทีอาโกเทเซรา ต่อไปครับ อย่ายอมแพ้ เราหวังว่าความฝันของคุณจะเป็นความจริง ชาวกัมพูชาสนับสนุนคุณเสมอ ท่านนี้นะครับแสดงความคิดเห็นว่าชื่นชมมากสำหรับการกระทำกุนขแมร์ สู้ต่อไปคนกัมพูชาจะคอยสนับสนุนคุณ ซึ่งท่านต่อไปนะครับก็บอกว่าเพราะว่าเขารักศิลปะการต่อสู้เขมรประเทศไทยทำให้เขาเสียเงินหลายแสนดอลลาร์ นี่เป็นแรงจูงใจที่ยิ่งใหญ่มาก ต่อไปครับ ฉันต้องการให้คุณเปิดค่ายในบราซิล และจัดตั้งสหพันธ์ศิลปะการต่อสู้เขมรที่นั่น ต่อไปครับ กรุณาอย่าไปคนเดียวเมื่อเข้ามาในประเทศไทย เกรงว่ามีคนไม่ดีที่นั่น เพราะคุณชื่นชมศิลปะการต่อสู้ของเขมร ต่อไปครับ นั่นคือเหตุผลที่กัมพูชาเป็นประเทศที่มหัศจรรย์อย่างแท้จริง ซึ่งท่านต่อไปนะครับก็บอกว่าความเคารพและความรักสำหรับศิลปะการต่อสู้ของเขมร เช่นเดียวกับชาวกัมพูชา ชาวกัมพูชาจะสนับสนุนคุณเสมอ ต่อไปครับ ไม่ต้องผิดหวัง คนกัมพูชาสนับสนุนคุณ กัมพูชาตัวเล็กแต่ใจดีมาก และท่านต่อไปนะครับก็ถามว่าพวกเขาปิดสถานที่ของคุณ หรือคุณปิดค่ายมวยด้วยตัวเอง แล้วก็คนไทยนะครับตอบกลับว่าปิดด้วยตัวเองเพราะไม่มีใครสนใจค่ายมวยกุนขแมร์ไม่มีคนเข้าร่วม ต่อไปครับ ฉันรู้สึกสงสารเขา ไทยปฏิบัติต่อเขามากเกินไป ต่อไปครับ ไม่ต้องกังวลกัมพูชาเป็นที่ที่คุณสามารถทำความฝันให้เป็นจริงได้ และท่านนี้ครับก็บอกว่าประเทศไทยควรเปิดใจกว้างกว่านี้ ยอมรับสิทธิเสรีภาพคนต่างชาติที่เข้ามาอาศัยและลงทุนในประเทศของตน ถ้าเตียโกรักคุนขแมร์และบอกว่าคุนขแมร์มีต้นกำเนิดมาจากกัมพูชา หรือคุนขแมร์คือต้นกำเนิดของมวยไทย หรือเขาต่อสู้เพื่อเป็นตัวแทนของคุนขแมร์ในกัมพูชา นั่นคือสิทธิเสรีภาพของเขา คนไทยไม่ควรแบนหรือโจมตีธุรกิจของเขา เนื่องจากเสรีภาพในการพูดและการใช้สิทธิ ซึ่งมีคนไทยนะครับก็ตอบกลับว่าถามกลับ ถ้าคนไทยไปต่อยคุนขแมร์กับเวทีคุนขแมร์และบอกว่ามันคือมวยไทย และชนะเพราะใช้มวยไทย คุณจะทำอย่างไร ไปต่อที่คอมเมนต์ต่อไปครับ ฉันหวังว่ามันจะดีขึ้น และประเทศไทยจะกลับมาเปิดค่ายมวยของคุณ คนเขมรของเรายังคงสนับสนุนคุณเสมอ ต่อไปครับ มีที่อยู่และอาหารกินเสมอในกัมพูชา หากต้องการก็แค่ถาม คุณจะไม่หิว ไม่ผิดที่จะเดินตามความจริง ดูและพูดความจริง ต่อไปครับ ฉันเสียใจมากที่ได้ยินเช่นนั้นจากคนไทย ขอให้คุณและครอบครัวโชคดีและมีความสุขกับชีวิตในกัมพูชา ขอพระเจ้าอวยพร ต่อไปครับ ประเทศที่เต็มไปด้วยการเลือกปฏิบัติและการเหยียดเชื้อชาติ พวกเขาจะคงอยู่ตลอดไป ในไม่ช้าโลกจะเห็นตัวตนที่น่าเกลียดของพวกเขา เราอ้าแขนรับทุกเชื้อชาติ ทุกประเทศ ทุกวัฒนธรรม กีฬาเป็นเรื่องเกี่ยวกับมิตรภาพ ความสามัคคี และการร่วมกันแพ้หรือชนะ เรายืนเคียงข้างคุณพี่ชาย ต่อไปครับ แม้ว่าโจรสยามจะปิดค่ายมวยของคุณในประเทศไทย แต่คุณก็เป็นหนึ่งในชาวกัมพูชา และชาวกัมพูชาเป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับคุณเสมอ ซึ่งท่านต่อมานะครับ ก็มาบริจาคให้ทีโก้ด้วยนะครับ ฉันบริจาคให้คุณ2 ดอลลาร์ เป็นเพียงค่ากาแฟ1แก้ว ซึ่งไม่อาจเทียบได้กับน้ำใจที่เขาเสียสละเพื่อประเทศของเรา ดังนั้นต่อให้ 1,000 เรียว 2,000 เรียว 1 ดอลลาร์ 2 ดอลลาร์ ก็ขอให้ช่วยเขา และไปกันที่คอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ โดยชาวกัมพูชาท่านนี้แสดงความคิดเห็นว่า เขายืนหยัดเพื่อความซื่อสัตย์และความซื่อสัตย์ความฝันของเขาจะเป็นความจริง ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวในวันนี้นะครับ ท่านคิดเห็นอย่างไรบ้างมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ